พ่อกูเนี่ยจะเขาจะอยากให้แบบออกกำลังกายใช่ไหม
อ่า
แล้วตอนเด็กๆอ่ะมันก็จะหนาวแถวพัทยาหนาวแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
อ่า เออเออ
อีแอดอีลุงอีแมง
หนึ่งอีกหนึ่งรอบแก๊งมึงใครบ้างนะ
เอออีแอดอีลุงอีแมง
อีอีแมง
เดี๋ยวมึง <laughs> อีแมงแมงคือเหี้ยมากคือเกิดมาแมงกินฟันแม่เลยตั้งชื่อ เหี้ยอีแมง
มาแผงหน้าไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่แม่ไม่คิดว่าเป็นปมลูกมั้งเหรอ
เออเออ เมื่อคนเมื่อก่อนเขาตั้งชื่อลูกบูลลี่กันชิบหายเออ
อ๋ออีดำเหมือนเนี้ยใครก็ตัวดำก็อีดำ
อ่า
อีดำอีเตี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ซึ่งพวกนั้นยังเป็นเพื่อนอยู่ทุกวันนี้ไหม
เป็นเพื่อนทุกวันนี้ดิ
แล้วไงเรารวมกันเล่นอะไร
อันนี้ก็จะเป็นทีมไงบ้าอีแอดอีลุงอีแมง
เออ
เดี๋ยวไม่ตามพวกอีบอลอีกูสามารถรวมได้แล้วกูก็จะตั้งแบบมึง กูว่าเดี๋ยวนี้ไปวิ่งตอนเช้ากันดีกว่าสนุกด้วย ไปวิ่งคนเดียวกับพี่มันน่าเบื่อ
มันมัน
อ่า
ไง
เหงาอ่ามัน
อ่าอ่า
มันเหงา
เหงา
ทั้งทั้งที่พวกมันก็อยากนอนเฮ้ยโคตรถูกเลยสัตว์ปะ
แต่จริงๆอ่ะเราโดนโดนมาคับไปวิ่ง
กูกู กูโดนบังคับให้วิ่ง
แต่แต่จะหลอกเพื่อนยังไงดี
เออตีสี่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาเฮ้ยออกมาแต่ตอนเด็กมันก็สนุกไง
อ่า
เออเออเออ
วิ่งหมอกหาลงร้านกูเป็นร้านค้าใช่ป่ะ
เออ
อ่า
พอก็บอกไม่ต้องไปเที่ยวเล่นแล้วนะช่วยพ่อกูช่วยแม่ทำงานมั่ง
อืม
อีแอดไอ้ลุงอีแมง มาเล่นขายของกันดีกว่า
โคตรเหี้ยเลยอีดอกอีดอกหาเพื่อนมาช่วยงานอย่างเงี้ยเหรอ
โคตรเหี้ย
เออเดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจัดขนมตู้ขนมไปนะเดี๋ยวกูมาชั่งขนมปังปี๊บก็หนุกเลยมึง
เออ
เนี่ย character เหมือนไอ้ฝนมากเลยอะ
เออเหมือนอีฝน
แบบ feel หลอก
ไอ้เหี้ยพวกมันก็อยากเล่นเพราะว่าพวกมันไม่มีร้านค้าใช่ป่ะมันก็อยากรู้แบบว่าเอาขนมชั่งกิโลยังไงอะไรเงี้ยกูก็เบางานไปด้วย
อ่า เออเออเออ อ่า
เอา
เราจ้างปะให้เงินเลยปะ
จะบ้า
เอาอะไรให้อ่ะตัวเองยังไม่ได้เลย
เออ